Shining so bright, strawberry champagne on ice. Lucky for you.
เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยจะหัวกระทากัน
ลาคบอย่าเข้าใกล้กำแพงตรงนี้นะ
แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหนวะ
เนี่ยเข้าใกล้แล้วของหายน่ะ โอ้ยอย่า ใครจะเป็นคนนำพี่เป็นคนนำสินะ
พี่ต้องนำอยู่แล้วอะ
มามาเลย
คาถาอะไรนะลูมลูมมอยส์
รู้หมอยอ่ะ คิดอะไรกับคลิปล่าสุดที่อัพไปว่าช่วงตอนประมาณสักยี่สิบอ่ะ
เกเร
เฮ้ยเกเรยังไง
มีกาม เอ้ยคาถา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 แสงชื่ออะไรนะพี่
ลูมอส
อันนี้ไม่ใช่ มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะอันที่มันสว่างสว่างไม่ใช่ลูมอสมันคืออะไรนะ
ที่บอกมันจะติดเฉพาะจุดใช่ไหม
ใช่อันมันอยู่อันไหนนะ
อยู่ใกล้ๆกับลูมอสเลยมันชื่อว่าลักซ์บาบัส
ลักซ์บาบัส
เจอยัง
หาแบบนะ ขึ้นตัวตัว L ใช่ไหม
ใช่ L U X อ่ะ
มาหาก่อน อันนี้ลูมอส
ลูมอยส์
ลักซ์บาบัสอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
คือแบบว่า กดไปที่ all skill อ่ะแล้วจะอยู่ตัวคำว่า lightning lightning spell อย่างเงี้ย เห็นยัง
เอาละเขาหาก่อน
คือกดคลิกขวาแล้วอ่ะมันจะมีให้เลือกระหว่าง T all spell แล้วก็ all spell อ่ะ all spell มันจะหาง่ายกว่าเว้ย
เอาผมเป็นหน้าสเปลแบบแปลกๆเลย เฮ้ยบอมบาโด
เฮ้ยบอมบาโดแม็กซิมาน่ะเหรอ อ่าเดี๋ยวพี่นำเองก็ได้แล้วเขาก็ใช้คาถาโจมตีไปเผื่อตัวอะไรเข้ามา
เพื่อใช้ใส่พี่หา
เฮ้ย แบบอวดาเคดาบราอย่างเงี้ย
นี่อะไรลูมอสกับลูมอสวะไปเลยพี่นำเลย
เอ้นี่ เข้ามาเข้ามา
โอเคมาละ
หาเจอแล้วเหรอ
ยังไม่เจอ
เอ้าใช้อะไร ไป ผีกันเลย
มัน
เป็นการ jump scare ที่แบบว่าขนพอสยองเกล้ามากๆนี่ไง Facility แปลว่าเอาว่าแบบเหมือนสถานที่เป็นอาคารอะไรอย่างนี้เอากูติดอะไรเนี่ย พบ
อ๋ออ๋อ
เราจะเกิดพร้อมกันด้วยนะ มา Exit the facility อะไรอ่ะขออ่านหน่อยสิ
เอาแบบบายเลย
อ้าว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 ล่วงไปแล้ว ตัวหนังสือแม่งอ่านโคตรยากเลยอ่ะ ที่เราจะสนใจในเรื่องไหมไม่โอ้ยอะไรเนี่ยโอ๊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 ย อะไร
เกิดอะไรขึ้น อ๋อเกิดอะไรขึ้นโอ้วิญญาณผมรู้จักร่าง
อย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวเพิ่งขยับ
เอ้ยเดี๋ยวนะเราสลับร่างกันหรือเปล่าไม่ใช่ดิ
เออกูตัวกูขยับเองมากกว่า
เอ้ยเราสลับร่างกันพี่ดิ
แล้วทำยังไงแก้ยังไง
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้
บ้าเอ้ยเหี้ยเอ้ย อ้าวยิงขยับกูก็ยิงขยับตามอ่ะ
อ๋อถ้าผมขยับพี่ก็จะขยับตาม
เออ นั่นนั่นเอาอีกแล้ว เอาเอา
เอาเอา
วิธีเดียว
ลูกฟิสิกอลบรโอเคผมกำลังวิ่งมาแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้วพี่อยู่ไหน
นี่ก็อยู่ที่เดิมเลย พี่เจอขวานว่ะมันบอกว่าสามารถกระเทาะไอ้นี่ได้ ไอ้แผ่นไม้อ่ะ นี่ไงได้แล้วตาต่อ
ไปพี่นัทนำเลย นำเลยเอาเลยเริ่มเลย
ตามมา แก คาถาไปไหนแล้วเนี่ย
คาถาหาย
ก็สร้างใหม่ดิ ทางนี้ อุ้ยอย่างมืด เข้ามาเข้ามาครบ
ได้
ตาแดงๆอีไว้ไม่ใช่อันนี้สิ
เอาไม่ใช่
ไปหยิบอันนั้นดิมันคืออะไร อะไรวะน่ะ
ไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ไหนวะ
มามามาตามมาสิ
ผมขอเอาคาถา
เอออ่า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  เลือดคุณเหลือเจ็ดสิบอย่าใช้คาถาแบบเมื่อกี้นะวุ่นวายถัดจัดจัด
ลูมอสแล้วกัน
ก็มีลูมอสสองคนเพราะว่าเวลาถือของมันจะใช้ลูมอสไม่ได้ ต้องถือที่นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อไหนอ่ะ
เนี่ยเห็นบ้านเรืองแสงอยู่อ่ะ เอ้าเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ได้ยินหรือเปล่า
รู้ไม่รู้ไม่รู้กลัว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 
ถ้าเท่าที่ดูมานี่มันเป็นตะเกียงเฉยๆนี่หว่า บอมถือให้สว่างเฉยๆอ่ะ โอ้ยติดติด ออกข้างนอกครับออกข้างนอก สภาพแม่งไม่น่าออกสุดๆอ่ะเข้าใจปะ
จริงๆถ้าใช้ดูมอสอะเราใช้ไฟฉายดีกว่า
เอ้ยเปลี่ยนเป็นคาถาโจมตีไหมล่ะ
ไม่ดีมั้ยโดนกันเอง
เอ้ย นี่ รู้จักเปล่า
เข้าไปเลย
ดัมเบิลดอร์สาขาอเมริกา
เฮ้ย triple door
สาครบ
ดับเบิลดอใช้ปืน
ใช่ พี่ก็จะคิดอย่างนั้นแหละพี่กะว่าจะใช้ปืนอยู่ข้างไหนๆคาถาก็ไม่ได้ใช้ อ่ะ
ใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช้ปืนนี่แหละ ขอกระสุนลูกซองได้หรือเปล่า
ได้
อืม
เราขอเสกของผมกัน
ก็เพราะว่า มีคนอาจจะบอกว่าเราโกงก็เกมไม่ได้ห้ามว่าเราใช้ของที่อยู่ในนี้อะถูกเปล่า
ไม่เห็นเป็นไรเลย
คือแบบมันแบบมันไม่ได้บอกเอาไว้ว่าแบบว่าห้ามโกงนะห้ามเสกอาวุธหรืออาจจะมีแต่กูไม่ได้อ่าน
มีลูกซองอยู่นั่นน่ะกระสุนลูกซอง
โอ้ยกูได้เยอะแล้วพอพอพอ ล้น รอเลยว่าฟู โอ้โหเกินไป เฮ้ย หาอะไรเพื่อจะ ขึ้นบันไดบันไดอยู่ตรงเนี้ย ladder บันไดลิงเฮ้ยอะไรอะอะไรตัวอะไร
อ่ะ
มานี่ก่อน
อ๋อ ไหนอะ
ที่อยู่ข้างล่าง โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
สร้างไหน
ชิดก็จะไฟอาดาเทอร์เวเดนงั้นหาทางอื่นแล้ว เก็บแฉลงไปเข้าทางอื่น บอกว่าเราต้องหาทางอื่นเข้าแล้วอ่ะ เอ๊เข้าไป เอาติดติดติด
ทำเลย
อย่ายิง เดี๋ยวกูตายเอา
เผื่อไว้โอ้แมปใหญ่ยังเลย ชิน
จะเจอสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้เราจะกระหน่ำกระสุนใส่รัวๆเลย
อ่าแล้วที่มันเป็นหน้าไปอยู่
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะแสกตาบอดตาบอด
ลาครบโดนเนี่ย
ตาบอดเว้ย
เอ้า เฮ้ย
เอาไปอยู่ไหน
ลาครบอยู่ไหน
อ้าวพี่อยู่ไหน
พี่ อ่าฮะที่ว่าไหนล่ะ
พี่ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินเลย เฮ้ย ได้ยินแล้วเอ้ยนี่นี่
อะไร
เนี่ย ลูกซอง อันนี้ต้องแก้ puzzle ว่ะ แล้วลูกศรกระสุนลูกศรเนี่ยเอาจากไหน
เสกเสกเอา
อยู่เมนูไหนล่ะที่ให้เสกอะ
Entity อะ
Entity แล้วก็ตรงไหน Half-Life ไง
ไล่ต่อ แล้วหาว่าตรงไหนกระสุนอะไรก็เสกขึ้นมาแล้วก็เก็บเอา
เอ ไป
มันเร่ง ไหนพี่อยู่ไหน
มามาลาเขาเห็นนี่ปะ
ไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าพี่อ่ะ อันนี้น่าจะให้เราไปหารูปมาต่อกันด้วยเหมือนจิ๊กซอว์อ่ะ
ไหน
เนี่ยดูดิมันมีอะไรเหมือนให้ต่อกันด้วยเนี่ย
วางงั้นหาเลย
เออ
โอ้
นี่ไงจริงด้วย
แล้วมันก็จะรับสแกร์ใช่ถ้าเราต่อเสร็จอะ
เราจะมาหาชิ้นส่วนที่
ใครมันเงินเป็นความทุกข์อะไรกันเพื่อน เหลือสองชิ้นเหรอ
ชิ้นที่สองพี่เจอแล้วเว้ยเหลือชิ้นสุดท้ายชิ้นเดียว อืม มันมีซ่อนอยู่ไหนเพราะว่าเนี่ยหรือว่าเราไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮียมันอยู่หลังโซฟา
เฮ้ยโดนว้าไปแล้ว
ทำไมเรายังไม่ว้าร์ปอ่ะที่เราจะเปิดวาร์ปอีกกี่รอบเนี่ย เฮ้ย อ๋ออ๋อติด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  ประตูนี้อีกแล้วอะ
Put me in order from last to the most.
Least to the most จากน้อยไปมากเหรอ
ไม่รู้อะปริศนางั้น
น่าจะอย่างนั้นเนาะ บอกจากน้อยไปมาก หาว่าอันไหนน้ำหนักน้อยกว่าไปมากกว่า น้อยไปมากเหรอ
ไม่น่านะ
เฮ้ย เปิดแล้วไปแล้ว
นะ
อ๋อ หรือว่านับกันที่เหลี่ยมวะ
ไม่น่าเกี่ยวนะน่าจะแค่วางเฉย
เอาไว้ในมุม opposite คือตรงข้าม
ไม่มีใครจืด
ที่ยังไงวะ opposite แปลว่าด้านตรงข้ามใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
Opposite
เออ opposite อ้าว opposite ดิ
เอาเอาเอา opposite ไม่เหรอ
อ่านยังไงกันแน่
Opposite opposite
แล้วยังไงวางไว้ยังไง ด้านตรงข้าม อันนี้ต้องวางเหมือน แป๊บ พี่นึกอะไรได้อย่างวะ นี่คือความเห็นส่วนตัวนะ
อืม
อันที่ใกล้เคียงที่สุดเหรอ โอ้มีสี่เหลี่ยมทั้งสองอันแน่ ที่ไงวะ
ถ้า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 สมมติพี่ถ้าสมมติพี่เอาถ้าสมมติพี่ได้จริงให้บอกแต่ผมมีวิธีแก้
อ่า อ่าติดติดติดอะไร คือตอนแรกมันบอกว่าอะไรวะ opposite ใช่ไหม
ว่า
ได้อ่านคำใบ้มันอ่ะ ไม่ได้วะมีวิธีแก้ไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ด่ะเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ด่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้ไม่ใช่รู้
ว้าย นี่ไงทำไมถึงบอกว่าไม่ได้อ่ะ
อ้าว
เชื่อยัง
ผมไม่เชื่อ
ไม่รู้ไม่รู้ผมบอกผมไม่รู้ไง
ผมไม่ผมไม่ใช้ผมไม่ใช้
สมองสมองไม่ต้องมีอ่ะ อันนี้ประตูบิดเบี้ยว น่าจะประตูทางนี้ ครบ
อืมท
อันนี้มีกุญแจว่ะ มานี่มานี่ เห็นป่ะตัวเนี้ย มันมีไฮไลท์สีมีไฮไลท์แสงอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยมันดูสว่างกว่าตรงอื่นเลยลองปิดไฟดิ Now you use the flashlight ใช้ flashlight เราต้องหาที่วางว่ะ
ำฝั่งไหนอ่ะ
โอ้โหติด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 ไปทางอื่นไปทางอื่นบราโวบราโว ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนเหรอ
อืม
ใหม่อาบน้ำยังยังไปรีบอาบเลย
เปิดได้ปะ
อ่ะใจ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่กันเลย
อาบไปหมดแล้ว
มันมีหลายทางนี่มันไม่ใช่ทางนี้ทางเดียวซะหน่อย
พนุ่ม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แม่พอหนุ่ม มีตัวรอจำสแกร์
แหมมีตัวดักเธอไม่มีตัวดัก
เนี่ยพี่พี่พี่ไปดูดิพี่ไปดูดิ
เอ้าประตูนี้นี่หว่า
ตัวไหนอ่ะ เอาทางไหนอะ
Key with with a note saying don't leave us อย่าปล่อยเราไป
เราไม่ใช่
leave leave นี่แปลว่าอะไรอย่าทิ้ง อย่าทิ้งใช่ไหม
ประมาณนั้นตอนรีบมีก็อย่าเดี๋ยวอย่าทิ้งฉันไปเอาอยู่
นี่พี่ได้กุญแจมาแล้วดิอันเจ้าควายทางเดิมทางเดิม
ไปเลยเดี๋ยวขวา
เอา ทางไหนวะน่ะจำได้จริงปะเนี่ย
ไปทางนี้เอ้ยกลับกลับไปกลับไปไป
แหมชวนหลงทางนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อะไรนี่ประตูเปิดได้เหรอ
ผมใช้ทางลัดเปิด
เอ้ยแล้วกุญแจที่กูจะเก็บไปทำหาเลยวะเนี่ย ก็จะมีใช้ทางอื่นใช่ไหม
ไปได้
มันไม่ได้มีแค่ประตูนี้สองประตูนั้น
อ่ะพี่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห อ๋อใช้ประตูตรงทางออก
ไหนอยู่ไหน
ทางออกทางออกเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนหรือเปล่า นี่ไหม
ใช่
นี่เปิดประตู มีกุญแจอยู่ดอกนึง เก็บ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 ไม่ใช่ยิง โอ้อันเจ้าควาย จะไปรู้ไหมล่ะ จะอันนึงอ่ะ ไม่ใช่แน่ไม่ใช่อันนี้ แป๊บ เดี๋ยวหาประตูเปิดก่อนแป๊บนึง อ้าว เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
ความจริงมันใช้ไก่ตรงนี้เว้ย
แต่
มึงเสือกเปิดไปแล้ว
เอาอะไรพี่
เข้ายังไงวะน่ะเข้ายังไง
นี่ที่นั่นได้โย
ตาครบ
อืมอ่ะ
หนังหนังอะไรน่าสงสาร
น่าอะไรวะหนัง
หนังครัว
เนี่ย
ที่นะหนัง หนังครัว หนังครัวหนังครัว คนที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยให้เขาไม่เข้าใจต่อไป ใช่ไหมครับ
ใช่
ดูวีทูบกับเขาหรือเปล่าเราอะ
ดูอะ
ทำไมวะ
ดูอะแค่ดู ไลฟ์เป็นชั่วโมงเลย
เอ้าก็ก็สตรีมเมอร์นะมันก็ต้องไลฟ์เป็นชั่วโมง
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบดูสตรีมมัน
สตาร์เบิร์ส stream ไงล่ะ โอ้ยตัวนั้นเราไม่ควรจะไปฆ่ามันเว้ย
จริงเหรอ
เออ
ห้า มันมันเฮ้ยแล้วผมลองแซวสิ่งนี้พี่
อะไรวะ
สิ่งมันเข้าไปใหม่
เฮ้ยจะบ้าเออ
ลองดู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 
เออมันไปได้นะไอ้เหี้ย คือมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเซตเอาไว้แต่แรกแล้วไง เห็นป่ะเราเข้าไปก็เข้าไม่ได้หรือว่าคุณต้องรีเซิร์ฟใหม่ตลอดเลย
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
แต่ก็เปิดด้วยกาวอิติกัน
นี่ทำไมนี้ <coughs> โอ้ย
ตัวอะไรพุ่งวะ
<coughs> ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ไม่มีอะไร
งั้นเราไม่ควรจะไปฆ่ามันใช่ไหม
ใช่เราไม่ควรจะไปฆ่ามันเลย เราปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมมันไป
ผมจำได้ว่าห้องอยู่ไหน ที่อะไรอยู่ตรงไหนแล้วจำไม่ได้
โน้ตเขียนว่า
แก
พี่เจอกุญแจอันหนึ่งแล้ว
โอเคแล้วพี่พี่พี่ต้องมาเปิดห้องนี้ก่อนใช่ไหม
ได้แล้วเปิดห้องข้างนอกก่อน โอ๊ยโอ๊ยนี่ใช่ห้องนี้แหละ เป็นไง speedrun ถอยถอยสิตามมาตามมา
ได้เลย โอ้โห
ดูละเอพอง
โดละเอมอน
นี่
โอ้ทำอย่างนี้สินะ
นี่ ใช่ใช่ใช่ โอ้นี่กูอยู่ไหนเนี่ย
แต่ผมที่บอกแบบที่ผมทำไม่ถูก
เออ ก็เองเสือกยิงระเบิดใส่มันน่ะ
ไม่
เอ้ยเอ้ยอย่าพูดไปยังไม่พร้อม นี่ห้องอะไรวะมีแต่ห้องโอ้ยอะไรอ่ะ ลาครบ จอดำเหมือนกันใช่ไหม
ดำดำดำ
อันนี้ก็เปิดได้ ตรงนี้เราก็เข้าได้ เราต้องหากล่องมาวางนี่ถูกเปล่า
อืม
โอ้โหตาย นี่ไงเราต้องหากล่องมาวาง ถอยถอยถอยครับถอย
มีใบอนุญาตป่ะครับเนี่ย
<laughs> คุณลูกค้าส่งของใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
สั่งอะไรมาครับเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้ กูขึ้นไม่ได้
คามูจุลมัน
มาตามมาขึ้นมา ไอโซโล isolation ว่ะ
มัน isolation
อ๋อเอา isolation ใช่ไหม
ว่าไม่ต้องอ่าน I I ต้องอ่าน iso iso isolation
โอ้
ตกใจหมด
เหี้ยประตูหาย ประตายหู
ประตูหาย
อะไรนะ
ประตูประตู
เฮ้ยเสียอะไรอ่ะ อุ้ย นี่ เอส ซี พี ตัวไหนหลุดครับเนี่ย ทางนี้นี้ ครบ
ในในอ๋อเดี๋ยวนะ
ให้เดินชมประตูมันก็เปิดให้เลย
อ๋อโอเคครับ
โหคอม มีแฉลงว่ะต้องให้งัดอะไรสักอย่างแน่ๆ เป็นไปเอ้ยติดอะไรเนี่ย คณะผิวกูแดงเผือกเลย โอ้ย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  อ๋อเราต้องปีนขึ้นไปข้างบนเว้ย
วันไหน
เนี่ย นี่อ่ะข้างบนเราหัวเราเนี่ย แบบต้องหาอะไรปีนขึ้นไปอ่ะ
ไม่
ขึ้นได้เลยเหรอ
ได้ละ
ขึ้นไงวะ
พระเจ้า คืออย่างพระเจ้า
ขึ้นยังไงเนี่ย
อย่างนี้พระเจ้าเลย คืออย่างพระเจ้า
เอ๊ะแล้วไงต่อวะ
ที่ผ่านไปเลยเหรอ
มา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 
ไม่
เฮ้ยมีรูอย่างงี้ มีรูอย่างงี้ ตามมาจะได้จบกันสักที นี่ยังไงวะ
อืม
จะได้จบกันสักทีเฮ้ย
ไป
เฮ้ย ขึ้นแล้วก็ขึ้นไหวเนี่ย
โอเค ขึ้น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 
เฮ้ยก็เกินไปน่าเกลียดจัด
เฮ้ยรอได้ รอที่
หล่อที่ว่ะ ถ้าเกิดเราเป็นนายกที่ประเทศกูล่มจมแน่พูดได้เลย
อุ้ยเหี้ยตก
<laughs>
ไม่น่าเลย
ไงหล่อเท่มึงอะหล่อเท่มึงอะ
จริงจังเท่
อุ้ยเฮียอะไรอะ การการหนีไม่ใช่ทางเลือกที่จะเอาชีวิตรอดจากฝันร้าย อ๋อจบแล้ว คือเกมนี้เหมือนจะสื่อให้เห็นว่าต่อให้เราหนีก็ไม่ใช่หนทางที่ดีอ่ะคิดยังไงวะ คือถึงแม้มันบอกว่าการหนีมันไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดเว้ย คิดยังไงวะ
ไม่ได้คิดเลยมันก็ต้องตายแอนจริง นั้นไอ้ไอ้ตัว thank you for playing my map
ใครยิงใส่กู เอ้า
ทำไมอยู่พี่อยู่ทางไหน
นี่นี่ โหสามารถเลือกเพลงได้วะ
มิโก้
แต่เสียงเพลงอย่างนี้ไม่ไม่น่าอภิรมย์จัด
เอ้ย thank
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
เพลงดีๆมันๆตู้
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ